หนู ชื่อขวัญค่ะนะคะ ตอนนี้เราอยู่ช่อง KK Kid Channel นะคะ หนูจะมาลอง ข้าวเหนียวหมูย่างของร้านอะไรคะพ่อ
ร้าน Suitcube ค่ะ
อะไรนะคะพ่อ
สูตรคิวบ์
สูตรคิวบ์ใช่ไหม
ไหนดูซิเขียนยังไง
S U I T C U
B E
B E
ไหนเอาหน้ากล่องมาโชว์ซิ โชว์กล้องซิ ไหนทำมา
เดี๋ยวหนูมาลองชิมกันเลยนะคะ
ไหนดูซิว่านะอันนี้คือหน้ากล่องนะคะ
อันนี้ อันนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ต้องเป็นเด็กโตกินนะคะน้ำพริก
สูตรคิวบ์อ่ะมีอะไรบ้างในกล่อง
คุณพ่ออันนี้ให้ ไปไกลหน่อยได้ไหมคะ
ในกล่องมี น้ำพริก น้ำพริกนะคะ
อย่าง
แล้วก็อันนี้ อันนี้คือน้ำจิ้มแจ่ว
แล้ว
น้ำจิ้มแจ่วถ้าทางน่ากิน อ่าแล้วก็มีอะไรอีก
คุณพ่อคะกันข้าวหอมไว้
อ่าโอเค
เดี๋ยวคุณ
มีหมาอยากเข้ามากินด้วยอ่าเอาหมาออกไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวหนูจะแค่
ไหนบอกซิว่าในกล่องนอกจากมีอะไรบ้าง
มีเหมือนว่ามีมีแบบ มีมันมีสองอันนะคะ อันหนึ่งเป็น คุณพ่อค่ะ
อะไรคะ
เอาอันนี้เอาไว้ไปใส่น้ำพริก
อันนี้เอาไว้ใส่ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเอาไว้เผื่อเธอตักข้าวมาใส่อันในนี้ แต่ว่าจะกินจากนู้นเลยก็ได้ค่ะชิมซิหมู
อืม อร่อยดีค่ะ
แล้วข้าวเหนียวล่ะคะ อร่อยไหมเอ่ย
อืม
ข้าวเหนียวอร่อยไหมคะขวัญข้าว
อร่อยสิคะ
นิ่มไหม
นิ่ม
อืม
หนูยังไม่ได้ชิมเลยค่ะหนูจับแล้วมันก็นิ่มๆ
อ๋อเหรอ อืม นิ่มๆอ่ะ
อืม นิ่มมาก
อืมยกนิ้วให้เลยไหม อืม โอเค
อร่อยดีนะคะ
แล้วร้านนี้เขามีขายอะไรอีกคะ
สู่พ่อ
เสื้อสูทนะเดี๋ยวไปหยิบมาให้
อืม
นี่สูตรของคุณพ่อ สวยไหม
ผมว่ามันสวยมากเลยนะคะ นี่เขาให้อันนี้มาด้วยค่ะ
ร้านชื่อร้าน Suitcube โอเคนะ ก็ ควรจะให้คนไปซื้อร้านซื้อสูตรจากร้านนี้ไหม
อือฮะแต่เรายังซื้อไม่ได้นะคะ
ควร เพราะว่าอะไรคะตอนนี้
โควิดระบาดค่ะ
อ่าแล้วก็ตอนนี้นอกจากสูตรสูตรแล้วเนี่ยไอยังมีอะไรที่เขาทำขายอีกคะ
แมสค่ะ
นะโอ้โหเดี๋ยวเราจะ unbox กันเลยว่าดีไหม
เดี๋ยวคุณพ่อหันกล้องไปหาตัวเองสิคะ
อันนี้ไงอ่ะ
เดี๋ยวหนูจะลองแกะเลยนะคะ แต่ก่อนนั้นหนูต้องขอลองชิมคู่กันก่อนนะคะ หนูจะใช้มือเลย น้ำมันพอประมาณนะคะ
อ่าโอเคพ่อแกะให้แล้วค่ะไหนดูซิว่าข้างในสวยไหม
อืม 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 อืม
อ่าเดี๋ยวพ่อช่วยแกะให้
อืม
นี่ ถุงของสูงสีทองเป็นแบบนี้ ไหนเด็กใส่ได้ไหม อีกถุงหนึ่งเป็นสีแบบ โอ้สีแบล็ค สวยไหม
อันนี้ของอันไหนคะ
ของอันนี้สีอันนี้ค่ะ
มีสองอันใช่ไหม
ใช่ค่ะมาสองถุงสีไม่เหมือนกันค่ะ มาก็อยากมาจะมามาจะมากินข้าวเหนียวของหนูซะละ
อย่าดึงหัวไว้
โอเคอ่ะไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเอาเขาก็อยากกินโอเคสวยไหมหน้ากาก
อือหือ
โอเคอ่ะแล้วก็ทุกคนก็อย่าลืมไปสั่งข้าวเหนียวแล้วก็สั่งหน้ากากแล้วก็ตัดสูตรใช่ไหม
รู้ไหมคะว่า หนูหนูหนูเขาเอามาให้หนูหนูรีวิวได้ยังไงคะเพราะว่าคุณพ่อรู้จัก
รู้จักกันนะรู้จักกัน
รู้จักกันค่ะ
โอเคอ่ะแค่นี้นะแล้วเดี๋ยวขวัญข้าวจะไปกินข้าวเหนียวละ
ไม่เอา
ขวัญข้าวบ๊ายบายคนดูอ่ะ
หนูอยากให้ทุกคนโอเคโอเคนะคะกับโควิด สิบเก้า
โอเคบ๊ายบาย